เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เอกกี้ซียูก็นะครับจะพามาดูเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ริมขอบอ่างขอบเขื่อนนะครับ น้ำลดน้ำแห้งแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนะทางโน้นนะครับ เพื่อนผมก็ไปรอแล้วนะครับ ไปรอหา ดูว่านะครับ ใครมีปลานะครับ ไปเบิ่งเขาจับปลาจับปูพี่น้องนะครับนะ ว่าได้ปลาอย่างนี้โอ้ใครเอามองมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ใจได้แต่มองนะครับ ใส่มองได้ตั้งปลาด้วยพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ สถานที่นะครับของ พี่น้องหาปลาของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นไงได้ไหม
ได้ยุแต่เขาไม่ขาย
เหรอ
โตปลานิ่นนะเจ้าอยากกินน่ะ
ฮะ
โอ้คนนี้มาหาเลาะซื้อปลานิล
อันเด็ก
เอานั่น
อะไรเอ่ย
ตอนแรกเพื่อนว่าไม่ขายเพราะว่าเพื่อนได้ฟังเหตุผลแล้วคอยอยากกินปลานิ่น
เอาดิ
เจ้าอยากกิน
คอยอยากกินขี่มัน
กี่มัน
โอ้ยายเจ้าก็เอาแต่ขี่หันลูดมาให้เล่าโลดโตหันเอาเมื่อ เอาให้เล่าซื้อๆก็ได้
ล่าสุดนะฮะ คุณแม่เพื่อนเหมือนจะ ใจอ่อนแล้วนะ FC
เอาเจ้านี่ก็
แม่เอาขี้วะเอาขี้
ก็ลูดเอาแต่ขี้นั่นแหละให้คุณแล้วก็ปลาก็ให้คุณแม่ไป
คือ เพิ่นเนี่ยมาหาเอาไว้กินตอนแรงเพิ่นบ่ได้หาขาย
ใช่ส่วนใหญ่เขาก็หาไว้กิน
ห้ามเลอะจะไป
แต่ว่า
นะหาอยู่หากิน
โอ้น้ำดู น้ำดูน้ำ
ฮะ
ดูน้ำจะซ้ำ
อะไร
จะหิวน้ำเหรอ
เอา
โอ้
เอาให้เพิ่น
เอามาละเอา
โอ้ไปเลย
เปิดกินคานี้แล้วผมกรอกให้อย่างนี้เลย
เอาเดี๋ยว
<laughs> กรอกกินเลยนี่
ผมกินผมดูที่อยู่มันด้วยน้ำอ่ะมันดูยังไงครับผมที
อ๋อ
ของเราแต่ของเราเป็นน้ำแข็ง
ก็นะครับทุกท่านนะเราก็จะมาดูนะครับ การหาปูหาปลาพี่น้องนะครับนะเรา
มันมาเทิร์น
นี่ไงเอา
จะมาซื้อปลาสด
น้ำนี่เทใส่ไงมันจะได้เย็น
เอาน้ำพี่เอกเทใส่
ๆนี่เอานี่ผมเทให้นี่
น้ำหำก็กินไปเถอะ
เอาเร็วๆ
โอ้น้ำหำ
เปิดฝาผมเทให้
โอ้มันเน่าน้ำเน่ามั้งผมว่าเนี่ย โอ้ FC นะ
ผมก็อยากกินเหมือนกัน
ก็คุณไปไหนไม่เคยเตรียมพร้อมแล้วคุณอยาก
แบ่งกันคนละครึ่ง
โอเคผมคลิปนี้ก็ถือว่านะครับผม
กินของคนอื่นแล้วยังจะบ่นอีกเจ้าก็ได้หมู่เขาก็เตรียมมาน้ำใน
ขอน้ำกินนะโอ้ดูเลยผมเลือกคนเดียวนะ
เจ้าของมาบ่เอายังมาพันหมูให้กินพันตีนั่นตีนี่
เดี๋ยวเขาล้นก่อน
เอาแต่หำมา
โอ้
โอเค
ค่อยก็พกมาเขาก็พกมาโอ้ยเบาเลยก็หาว่าอีกมาดูปลาดีกว่าพี่น้องนะครับ
เอาแต่หำมา
นะตอนนี้เรามาลุ้นปลากับคุณแม่นะครับเนาะเพิ่นหาปลาโอ้สองของบักยางดีเลยเถอะคุณแม่เนาะ
อันนี้ของขับฟ้าขับของ
ปลาคาบของ โอ้ย ต้องลากมาเลยยกบ่ขึ้นเลยแม่นบ่ ปลาหลายโพด นะมานะครับ FC ทุกท่านเรามาลุ้นนะครับ
คุณแม่ก็ยังใจอ่อนเลยสิ
ปลาคุณแม่กัน
ผมเตรียมมาถุงมากคุณเหรอ คักปานไหน
แอมหมดถุงมาพร้อมบ่
แม่
โอ้นักยกไม่ขึ้นเลย
โอ้ ยกไม่ขึ้นโอ้พอได้กินอยู่สินะ
ไม่
พอได้แบ่งอยู่เนาะ3-4
นี่มา
โตนี่เนาะ
ครับ
ว่าแต่แพงอยู่ดอก
ยอด
เอามา
ครับผมสิ ธรรมดาโอ้เต็มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ฟาดคือไปตะนักแท้
พี่น้อง
โอ
ไอ้ย่า
อู
้
้
โอ
โอ้
โอ้
้
ปลาสุดๆในทีเนาะ
โอ้ย
ย
โอ้
เจ้าคือได้มานแท้เจ้าใส่ไอ้หยัง
พูนตาแล้วตึกแห
เอ๊ะ
เฮาก็
บ่
เราถ้าจะหาเหมาลงนะเรา
อ๋อจี
อ๋อ
โอ้
ก็ได้นะ
โห
พรุ่งนี้หาเหมาลงดีกว่าพวกเรานะ
ขอเจอ
ปลานิ่นมีจักโตแล้วจ้ะวะ
ปา ตุ
อืม
เอาถุงมาเอาถุงมา
เอาถุงมาใส่นะ
เออเอา
โอ้ไม่ใหญ่นะเราเตรียมมึงใหญ่เลยพี่น้อง
เดี๋ยว อันล้มไปทางไหนคอยปวดตด
โอ้ยตายแล้วเพิ่นหายปลาหายก็ยังมาตดให้เพิ่นเบิ่งเอา
โอ้ โอ้ย
นี่สดๆเลย
เอาเลยนะ
FC ทุกท่านนะครับ
บ่มีหยังเด้บ่เหม็น
บ่แม่น
ใช่ละมีจักโตปลานิ่น
ตด
ปลานินเอาแต่ปลานินเพิ่นมักแต่ปลานินเพิ่นนี่
อืม
พอมีปลาไทยเนาะ พอปลางามอีกสีเนาะ
สวัสดีนะ FC ในที่สุดครับ
ครับปลาคอใหญ่ก็มี
ปลาขาวอีไทย
ภารกิจของเราก็สำเร็จนะท่านผู้ชม นะครับล่าสุดนะฮะ
ปลาคอใหญ่ก็มาฮอดแล้วนะครับปลาคอใหญ่ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
เราได้ปลานิล1 ตัวแล้วนะ FC
มีตัวเดียวหรอ
มีตัวเดียว
โอ
ฮะ
้
โอ้ ตัวเดียวบ่
ปลาคอเอาอยู่บ่
เอาปลาไทยน่ะนะปลาไทยน่ะ
ปลาคอไปเผา
ของยาย
กินบ่
บ่ไว้กินบ่ยาย
กินยัง
เจ้าไม่กิน บ่อันนี้
ฮะ
ปลานิลมีตัวเดียวอีหลีบ่
เผาปลานิ่นมีตัวเดียวว่ะ
นั่นเด็ปลายังน่ะน้อยๆนะ ปลายังน่ะปลานิลด้วยกัน
เออปลานิ่น
เออ
เออ
เออไหนเอา
ตัวน้อยติล่ะ
เอารถ
น้อยเพิ่นกินขี้มันละเพิ่นไม่ได้กินโตมันหรอก
ตัวน้อยก็เอา
แม่นเพิ่นก็
โอ้เพิ่นอยากกินขี้มัน
เออ
แต่ว่าอยากกินขี้
เป็นไรเอาแต่ขี้ให้เราตอนนี้เรามักกินขี้
บีบใส่ถุงไปให้เพิ่นจังว่าเอาตัวเอาครับ
อยาก
เอาปลาไทยเพิ่มไหมเนาะจะได้นะ
เออมันน้อยหลายเพิ่นก็
เอาหิวมาสองอันบ่แม่นบ่ว่าหันตอนนั้นมันบ่มีบ่
อยู่มาอยู่
อันนั้นมันปลาขาบของเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าไปมาเดี๋ยวมันย่านมันไปคาบของเขาเบิดนะ
ปลาคาบสิ่งของ โอ้ยย่ามันชื่อปลา คาบของนะครับ FC นะ
งานนี้ภารกิจเรา
สำเร็จอยู่
ได้อยู่ เพิ่นแบ่งให้
ได้แล้ว
ในตีโอ้นี่สดเนาะ
สองตัวก็สุดยอดแล้วนี่
ไปปิ้งกินเนาะ
โอ้พระพูมีนะ
อันนี้ปลา
ปลาไทยน่ะปลาน้อย
นี่ก็สุด นี่อันนี้น้อย
ไอ้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งสองตัวนี่แก้วเลย
นี่ได้ลูกปลานิ่นนี่ปลานิ่นก็มีอยู่หันปลานิ่นน้อยหันนี่มีอยู่ยายได้อยู่ฟรียายได้อยู่ครับ
นี่แหละพอดีขี้มันนี่
นั่นดินั่นดิเอา
แก้
ให้สมใจเราซะยายบ่ผิดใจยายบ่เป็นหยังดอกอดเอาเด้อยายเด้อให้ถือใจเขาซะ
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยายบ่อันนี้บ่อยากกินขี้มัน
บ่ <laughs> แม่นอยู่ดอกยาย
ยายบ่อยากกินขี้ปลานิ่นเออ
คนนี้ยังสร้างมักขี่เนาะแม่นอยู่ดอกผมก็ว่าอยู่
ครับผม
นะ
ผมมักกินขี้
มีเท่านั้น
เบิดบ่
ธรรมชาติอ่ะมันนั่นแหละอ่ะ
ใส่
พอได้
เอา
เบิ่งค่ะเบิ่งดูบัดนี้จะถึงอันนี้อยู่
อยู่
โอ้
บ่
ที่ให้ตื้มให้มันหอดเงินบ่
อืม
เอาคิดเป็นเงินให้มันเป็นหน่วยเป็นร้อยเป็นหยังเลยก็ว่ากันได้เจ้าว่าเลยนะครับเอาที่ย่ายว่าพอดีขาย
ประมาณเจ้าบาทนี่
ปลานี่บ่เอาแม่นบ่ เอาใส่ตืมไป
เออเอา
เอาใส่ตื้มกัน
ก็ได้มัน
เอาเติมไปก็ได้เอาไป
ก็ได้ครับ
ร้อยแล้วเนาะ
ปิ้งกินใส่
ครับนะ
จะบายบายแล้วก็
ตำทัวตำทัวสิกินใส่ตำทัวตอนแรกนี่
เออนะครับผม
เอา
กินใส่ตำทัว
นะครับตอนนี้เราก็มาดูนะครับนะการซื้อปลาสดๆนะครับ
เดี๋ยวไปร้อยเอาตำทัวเอื่อยมา ตำแรกนี่
นะครับผม
นะกับ
ปลานี่ขึ้นมาคือแบบว่าบริพายพ่อค้าครับผม
ชาวประมงของเรานี่เองพี่น้องเนาะเพิ่นก็หาอยู่หากินแบบมีธรรมชาตินะพี่น้อง
ขึ้นมากับ เข้าไฟเลยนะครับ FC
นู่นคนนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
กินขี่มันเสียบ ขี่มันนิ่มนี่
เป็นจุดเป็นจุดแล้วแต่นะครับจับจองมองเลือกกันในโหลดพี่น้องนะครับนะ
ปลาครับ มาเลย ใจตามผม นะครับผม
เดี๋ยวเขาเอาอันเอาอีกอยู่บ่ปลานิ่น
ใครอยากอยู่อยากกิน
สิขายของน้องให้
ปลานิ่นบ่
เออ
ทำไมผมนี่
เอา
เอาประมาณผมนี่เป็นนี่
เพราะว่ามันขายบ่เป็นมัน
เออ
เบิดของร้อยหนึ่ง
มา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 
ฮะ
มา
อีหลีบ่
เออมาเลย เออมามา
โอ้ย่านว่าของพร้อม
มัดของร้อยหนึ่ง
<laughs>
มามามาค่อยดิ
เอามาไอ้เขาคนละเครื่องเนาะ
เออเอา
เอาคนละเครื่องคัน
โอ้ยยามัดของร้อยหนึ่ง
แม่นอยู่
เออเอา
เออเอาพูดว่าใจดิ
เจ้ามั่นใจเจ้าบ่เบิ่งป่าเจ้าของกันมันบ่
เจ้าคือสิ
มันยังบ่มีเขาวกิน
โอ้ มันหลายโพดได้หันดิ
เอามามามาให้ร้อยเศร้าหนึ่งนะ
เอา ก็บอกกล้าเอาคือกันมันหลายโพด
มันหลาย
ให้เป็นร้อยเศร้าไง
ลูกพี่ โอ้ยแบ่งไว้เพิ่นน้ำแบ่งไว้เพิ่นกินน้ำเสียเบิดของเพิ่นได้จังได
เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดให้ดอก
โอ้ยโอ้ยไว้
มันของร้อยหนึ่งว่าสั่น
โอ้ยก็
ว่าขายแต่ของว่าสั่น
บ่ไหวคือกันน่าหลายโพด
นั่นเด้ปลานิ่นเล่านะ
เออเออนี่
เฮ้ยอันนี้ได้
มันนี่มันได้อยู่นี่สามตัวลอย
นั่นแหละนั่นได้อยู่นั่นนะ
เนี่ยเออเอาเนี่ย
เอาใส่น้ำกันบ่
เอาปลาหน้าออกมาเนี่ยปะเนี่ย
เอา
เอาจังไหนเอา
เดี๋ยวมันคนละเจ้านะ
เอาถุงเฮาลูกพี่นารถคุณ
โอ้ปลานิ่นอู้ขี่ไปตะแซ่บอุ้ย อันใหญ่เว้ยเฮ้ย
นี่ของมันได้อยู่ได้ย้ายลอยนึงคุณน่ะมันหลาย
แอดในเด็ดนั่น
เดี๋ยวอัน
โตอยู่
เจ้าไหนเจ้าซุมเจ้า
ฮะ
พุ่นได้อีกแล้วตัวหนึงพุ่นน่ะ
ได้
อุ้ยสดๆเลยบานนี่
ปลานิ่น
นาน
เอาบ่มีถุงอีกอยู่บ่มาเอามา
FC นะครับ
อุ้ย
หรือว่าเพิ่น
เออกิน
ปลานิล
เออเอาไปกินเล่นหน่อยนะ
หวานๆเอาไว้กินแรงน้ำก็ได้
เอา เปลี่ยนใจแล้วไว้กินแรก
เอาไว้กินน้ำแน่ ลูกเมียถ่ายอยู่บ้านพันบ่มีแนวกิน
เอาเนี่ย อันนี้ถูกดิ
ไปละบ่ได้เอาใส่บ่
บ่ต้องมาขายเบิดดอกเอาซ้ำได้นี่ล่ะครับ
อันซุมเจ้าซื้อปลานิ่นบ่หรือว่าจะไหน
ก็คือว่าให้เพิ่นตามที่เพิ่นจัดให้นั่นแหละครับจำนวนเงิน100
เอา เออ
บาท นะครับเอาที่เพิ่นจัดมาให้นะครับกินสดๆนะครับสนับสนุนกันไปพี่น้องนะครับนะ
จะซื้อเขากันละมา
ครับผม
โอ้
อ๋อเพิ่นบ่มีข่าวบ่
บ่
อ๋อเพิ่น
คนอยู่บ้านใดน่ะ คนอยู่บ้านของน้องสือ ฮะ ของน้องสือ
บ่มีข้าวกิน
บ่
เป็นหยังบ่มีข่าวบ่
บ่
คนบ่มีหน้าเฮ็ด คนบ่มีหน้าเฮ็ดบ่
อ้าวแม่นบ่
เพิ่นบ่มีหน้าเฮ็ดบ่
จ้า บ
ครับผม่
โอ้
อ๋อแล้วเพิ่นอันอยู่กับไผ
หาปลาได้เพิ่นก็
ฮะ
ได้เรื่องไหนแล้วนี่วะ
ขาย ร้อยหนึ่งตัวนี้
อ๋อไปไปใส่ปลานี่
เอา
ปลาคอยตัวปลาคอยตัวปลาคอย
นะ
คอยตัวปลาคอยเจียวตัวนึง
พี่บ่าว
เออมา
นะครับนี่ตอนนี้เราก็นะครับได้ซื้อปลาช่วยเหลือนะครับ
หมดเจียวนะ มาเสียหมดของร้อยหนึ่งเอาปลาคอยใส่หนึ่งซะ
ชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นมาหาอยู่หาปลาเพิ่นบอกว่าเอาเบิดของพี่น้องเอ้ยหมู่ข่อยก็บ่กล้าเอาแล้วครับนะโอ้ยเพิ่นไปหาอยู่หากิน เพื่อเพิ่นไปซื้อข้าวซื้อน้ำยังไปเอา
หน่อยเนาะ
เออนั่นละสำนีพ่อแล้วล่ะเหมาะควรแล้วล่ะเหมาะสมกันดีนะครับ100 บาทนะเหลือเยอะนะครับ เราไม่ได้เอาหมดเนาะ FC นะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่า
หมดของร้อย
หมดของ100หวายก็มันก็สิโพดนะผมเอาครับ
เอาก็ไอ้เก็บไปกิน
แม่นไปกันนี่แล้วก็
พี่บ่าว
สามีก็ถึงแล้ว
เดี๋ยว
เออ
แกบอกว่าเมื่อกี้น่ะ แกขายปลาเนี่ย เพื่อที่จะไปซื้อข้าวกิน
เออ
อันเพิ่นอยู่กับไผครับเพิ่นอยู่กับไผ
อยู่กับเมียเพิ่น
อืม
ลูกหลานมีอยู่บ่
ลูกเพิ่นก็เอาผัวมาแล้ว
อยู่สองคนบ่สองคนตายายบ่
สองคนตายายแล้ว
บ้านโคกน้องพื้นที่เขาไปกันนะบอก
อืม
นี่นะว่าโคกน้องพื้นนี่นะว่า
ข้างในนี่บ่
อยู่หม่องใดล่ะ
ขอรายละเอียดดีกว่าเนาะเผื่อมีโอกาสแวะเยี่ยมเยียนเนาะ
ต้องถามเพิ่น
เนาะ โอ้นะครับ เราเห็นเพิ่นก็คือที่สำคือเพิ่นขยันทำมาหากินน่ะนะเพิ่นบ่มีข้าวบ่มีน้ำเฮาเห็นแล้วเฮาก็เออนะครับนะ
ขายปลา
อันนี้คือ
ข้าวกิน
คือเราไม่ได้หมดนะเดี๋ยวเอาหมดห้องหนึ่งร้อย
อ่ะดูดูดู
เดี๋ยวเราเอาตัวที่มันใหญ่ๆอะเอา
เป็น
เอาก็ครึ่งครึ่งครึ่งนะ
ครึ่งๆนะ
นะโอเคนะครับ
เอาบ่กล้าเบิดเนาะเอาโอเคนะทุกท่านนี่ตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ปลาได้ปู
แลกกันไหม
กลับไปกินแล้วพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอกกี้ซียูฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สี่ห้าตัว